ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับ ครับพี่น้องพี่น้อง ฮู้บ่ว่าตั๊กแตน ปาทังก้านี่นะครับ มันกิน เก่งอีหลีนะครับพี่น้อง อาหารที่มันกินนะครับพืชที่มันกินก็มีความหลากหลายหลายอย่างครับพี่น้องแต่ว่า เราสิหา อ่าพืชชนิดใดมาให้มันกินนะครับ นอกเหนือที่ อ่าหญ้าใบกล้วย นะครับหญ้าเนเปียหญ้าหวานแล้วนะครับและหญ้า ต่างๆที่มีตามท้องไร่ท้องนาแล้วนะครับ ก็แทบสิบ่เพียงพอนะครับพี่น้องถ้าแม่นฤดูแล้งก็ หาลำบากนะครับนะพี่น้องตอนนั้นเราก็เลย สิมาทดลองทดสอบนะครับ ว่าตั๊กแตนมันมักกินพืช แบบใดแน่ที่หาได้นำตามท้องถิ่นตามใกล้บ้านเรานะครับเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ อ่าใบข่อยนะครับใบข่อย นะครับ อันนี้ก็คือใบมะปรางครับพี่น้องอยู่ในสวนนี่แหละนะครับ อันนี้ก็เป็นใบ อ่ามะเดื่อป่า นะ มะเดื่อป่า นะครับอันนี้ใบ อ่าส้มเสียวนะครับใบส้มเสียวนะครับพี่น้องแล้วก็ สุดท้ายคือ ใบมะยม นะครับเนาะ ผมคัดมา หาชนิดนะครับ พืชที่อยู่ในสวนนี่แหละนะครับเพราะว่า หญ้านี่หาลำบากเหลือเกินนะครับแทบสิบ่ทันนะครับ ก็เลยสิพาพี่น้องมา ทดลองว่า มันมักกิน พืชใดที่จะมาเป็นอาหารทดแทน หลังจากที่เราหาหญ้าบ่ได้แล้วนะครับเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เพื่อ เป็นความรู้ เอาไว้นะครับผู้ที่จะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เพื่อจะทดลองให้พี่น้องเบิ่งว่า ตั๊กแตนมัน กินได้บ่ นะครับพืชแบบใดนะครับเนาะพี่น้องอันนี้คือต้นข่อยนะครับพี่น้องเนาะ ต้นใบข่อยอ่อนๆนะครับ ว่าตั๊กแตนมันสิกินบ่นะครับพี่น้อง นะครับก็อยู่ในสวนนี่ละนะครับพี่น้อง แล้วก็ต่อไปก็คือ ต้นมะปรางนะครับที่ปลูกไว้อันนี้ก็ใบอ่อนๆด้วยกันครับพี่น้อง มีอยู่สี่ห้าต้นนะครับอยู่นี่ ก็ใบกำลังงาม นะครับ ซึ่งที่ไปเอาให้ตั๊กแตนกินมันสิสิกินบ่นะครับ นะครับมันสิกินให้ผมบ่นะครับ เพื่อทดลอง เพื่อเอาไปใส่เพื่อเป็นอาหารทดแทน ยามเราบ่มีหญ้านะครับหาหญ้าบ่ได้นะครับปลูกหญ้าบ่ทัน โดยเฉพาะช่วงยามแล้งนะครับ อาจสิหายากลำบากนะครับเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมาพาพี่น้อง มาทดสอบทดลองเบิ่งนะครับ ว่ามันมักกินพืชแบบใดแน่นะครับ อันนี้คือต้นมะเดื่อครับต้นมะเดื่อป่า นะครับ มะเดื่อป่าที่มาขึ้นทั่วไปนะครับ เราบ่ค่อยได้ปลูกนะครับมันก็ขึ้น นะครับ ก็ต้น นี่พอสมควรผมอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็ เป็นใบอ่อนๆนะครับพี่น้อง ว่าสิไปเอาให้ตั๊กแตนเบิ่งนะครับ มันจะกินให้ผมบ่ นะครับ อันนี้ก็คือต้นส้มเสียวนะครับ ภาษาไทย คนไทยเอิ้น ชื่อว่าจั่งใดล่ะผมก็บ่รู้นะครับแต่ว่าบ้าน ผมนะครับแถวอีสานเอิ้นต้นส้มเสียว นะครับ ใบออกส้มๆจักหน่อย นะครับ อ่าก็ปลูกอยู่สวนล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ งามหลายนะครับต้นใบไม้ซุมนี้นะครับ ว่าสิไปลองให้ตั๊กแตนกินนะครับ มันสิกินให้ผมบ่ นะครับ ใบสุดท้ายก็คือใบ ต้นมะยมครับ อยู่ หม้องรีสอร์ทน้อยผมนี่แหละนะครับ ครับต้นมะยม ใบเขียวงาม นะครับ ใบดกนะครับ ก็เบิ่งมาเบิ่งครับพี่น้อง อ่าพืชทั้งหาอย่างนะครับที่อยู่ในสวนเฮานี่ อ่าเอาไปให้ตั๊กแตนกินมันสิกินให้ผมบ่นะครับ อ่า มัน อ่ารสส้มรสฝาดนะครับรสที่บ่มีรสชาติ ว่าพืชชนิดใดมันมันสิมักกินแน่ นะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องผมก็ เอามา อ่า หมองละงาหมองละกิ่งนะครับ อ่ามาพาพี่น้องมา ให้ตั๊กแตนเบิ่งนะครับ ว่า มันสิเป็น อ่าพืชทดแทนให้ตั๊กแตนกินได้บ่ ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับการเฮาเลี้ยง อ่า ขายหรือเลี้ยง ส่งนะครับก็บ่สมควรจะ เอาพืชที่มันแตกต่างไปให้มันกินดอกมันก็ อ่าบ่ค่อยดีปานใดนะครับเนาะพี่น้องเนาะอันเดี๋ยวแค่เป็นการ ทดสอบทดลองซื่อๆนะครับ ผมคิดว่าแถว ภาคใต้นี่ หญ้าคงสิหลายนะครับแต่อีสานเนี่ย อาจจะลำบากแหน่จักหน่อย นะครับเนาะพี่น้องคนที่แถวอีสานมันจะแห้งแล้งนะครับแต่แถวภาคใต้อาจสิ หญ้าคงสิหลายนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็มาวางไว้ครับพี่น้อง อันนี้คือใบไข่ครับ อ่าวางไว้ก่อนนะครับ อ่านี่คือใบมะปราง นะครับ วางห่างๆกันไปนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่าตั๊กแตนมันสิ มากินให้ผมบ่ <laughs> นะครับพี่น้อง เป็นการทดสอบเป็นการไปหาประสบการณ์ครับผม นะครับพี่น้อง หาประสบการณ์ ใส่กันนะครับเนาะอันนี้ก็คือใบ มะเดื่อป่านะครับมะเดื่อป่า นะครับมะเดื่อบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าเป็นมะเดื่อป่านะครับพี่น้อง นะครับ อ่า อันนี้คือใบบักส้มเสี้ยว นะครับใบส้มเสี้ยว นะครับ ก็ไปวางไว้ อ่า ห่างกันจักหน่อยนะครับพี่น้อง ว่าตั๊กแตนมันสิ มักกิน พืชแบบใด หรือมันสิกินให้ผมบ่ นะครับเป็นการลองผิดลองถูก อ่าเพื่อ อยากรู้นะครับเนาะพี่น้องใบสุดท้ายก็คือใบมะยมครับ อ่านะครับ อันนี้ยังบ่ว่างก็ยังบ่บินมาจับแล้วนะครับก็ยังบ่ถึงกินนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องก็วางไว้ตามจุดต่างๆอยู่ในโรงเรียนนี่แหละนะครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันว่า ตั๊กแตนมันมักกินพืชไปได้แล้วมันกินได้บ่นะครับพืชที่เอามาให้นี่ เป็นพืชที่บ่มีสารพิษครับอ่าทุกคนกินได้เบิดนะครับ นะครับกินได้เบิดนะครับต้นข่อยก็กินหมากได้หมากหวานๆนะครับ มื้อเรือปลามะปรางจังซี่นะครับมะยมจังซี่ ส้มเสี้ยวนี่ก็กินได้เป็นพืชที่กินได้เบิดครับที่คนเฮากินได้กินแล้วบ่มีพิษมีภัย นะครับก็เอามาทดลองให้ ตั๊กแตนกินเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาประมาณจักสิบนาทีเนาะครับพี่น้องก็จังมาเบิ่งกันนะครับเนาะเอาสิบนาที นะครับ ครับอ่าครบสิบนาทีแล้วครับพี่น้อง กะมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าพืช ชนิดใด แนวใด ที่ตั๊กแตนมัน มักกินนะครับเนาะพี่น้อง เราจะได้ เรียนรู้และหาประสบการณ์ นะครับ ถ้าเกิดกรณีที่ พืชที่เราปลูกไว้ปลูกหญ้าต่างๆที่เราปลูกไว้มัน หาบ่ทัน หรือขาดแคลนจั่งซี้นะครับเนาะพี่น้อง เราจะได้ เป็น พืชสำรอง เอาไว้ ให้ตั๊กแตนกินนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง เอ่อ มองใบไข่นี่ครับ ตั๊กแตน กินหลายนะครับพี่น้องเขาว่ากิน เยอะเลยนะครับพี่น้อง อ่าตรงที่ผมวางใบไข่ไว้นะครับพี่น้อง เขาว่ากินเต็มเลยนะครับ อันนี้ใบ มะปรางนะครับ เอ่อมาจับซื่อๆครับพี่น้อง บ่เห็นกินนะครับ มีมีหน่อยเดียวครับพี่น้อง นะครับบ่กินเลยใบ มะปราง ใบมะเดื่อป่า กินคือกันครับพี่น้อง นะครับ กินกับบ่เท่าใบข่อยนะครับแต่ว่าก็กินอยู่นะครับก็ถือว่า อ่า ใช้ได้พอสมควร นะครับ ใบมะเดื่อป่า ส่วนใบ ส้มเสียวนะครับพี่น้อง บ่กินครับพี่น้อง มาเกาะคือนะครับเกาะเหรียญซื่อ แล้วก็ใบสุดท้ายใบมะยมครับ บ่กินครับพี่น้องบ่กิน นะครับ แต่ก็ยังบ่ได้ขอสรุปนะพี่น้องเนาะนะครับต้องเบิ่งอีกสักระยะหนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง ประมาณจัก สามสิบนาทีจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง แล้วจะได้ขอสรุปว่ากินหรือบ่กินนะครับพี่น้อง เอาครับจะค่อยเบิ่งกันอีกครับเนาะพี่น้อง อีกสามสิบนาทีครับผม ครับกะ ครบสามสิบนาที พอดีครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ ใบข่อยพี่น้องอันดับแรกใบข่อย นะครับ กิน นะครับ กินอยู่ยังบ่เบิดนะครับพี่น้อง หรือให้หลายเกินไปบ่นะครับ ก็กินนะครับก็มีเป็นบางส่วนที่เป็นกลางนะครับก็กิน เยอะพอสมควรนะครับ ใบที่สองนะครับ ใบมะปราง นะครับ ใบมะปรางนี่บ่กินเลยนะพี่น้อง นะครับยังคือเก่า นะครับ มีรสเปรี้ยวรสส้มนะครับพี่น้อง ผมคิดว่าจั่งซั้นนะครับ ใบที่สามนะครับ ใบมะเดื่อป่า เหลือแต่กลางครับพี่น้อง นะครับ กินเบิดเลยนะครับใบมะเดื่อป่า นะครับ อาจจะมีรส ฝาดหรืออาจจะมีความมันของมันนะครับ ใบ ที่สี่ครับ ใบต้นส้มเสี้ยว นะครับ บ่ใกล้เลยพี่น้อง บ่ระแคะระคายเลย นะครับบ่กินนะครับ ใบสุดท้ายครับพี่น้อง ใบมะยม นะครับมะยมบ้านเฮานี่แหละนะครับ บ่กินคือกันครับผม บ่กินเลยครับพี่น้องนะครับ ได้ขอสรุปครับพี่น้อง นะครับ สรุปแล้วใบที่ ตั๊กแตนปาทังก้ากินได้ก็คือ มันกินได้ก็คือมักกินนะครับก็คือ ใบข่อยกับต้นมะเดื่อป่า ใบทุนนี้อาจจะมีรส ฝาดหวานนะครับ คิดว่านะครับ ส่วนใบ มะปรางใบมะยมกับใบส้มเสี้ยวนะครับ ใบทุนนี้มีรสเปรี้ยวนะครับ รสส้ม นะครับ มันบ่กินนะครับนี่ครับใบ อ่าข่อยกับใบ มะเดื่อป่านี่ครับ ก็ กินได้นะครับ ตั๊กแตนกินดีนะครับพี่น้อง นะครับก็คือ อ่าใบข่อยกับใบมะเดื่อป่านี่ เป็นใบที่ตั๊กแตนมักกิน นะครับเนาะพี่น้อง ครับวิดีโอชุดนี้ก็ ก็เพื่อสร้างขึ้นมาเพื่อ อ่า บอกเล่าเรื่องราว หาประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับ อ่า ธัญพืชนะครับเกี่ยวกับอาหารตั๊กแตน อ่าที่เราเลี้ยง ว่ามันมักกินพืชแบบใดแหน่ นะครับก็เพื่อว่าเป็น อาหารทดแทนที่เราหา อ่าหญ้าบ่ทัน นะครับปลูกหญ้าบ่ทัน ก็คือหญ้าหลักก็คือพวก อ่ากล้วยนะครับพวก หญ้าเนเปียหญ้าหวานจั่งซี้นะครับ ก็เพื่อ สร้างคลิปขึ้นมาเพื่อ บอกเล่าเรื่องราว อ่าบอก พี่น้องที่จะเลี้ยงตั๊กแตนไปนะครับว่า สิ่งใดที่พอหาให้ตั๊กแตนกินได้ก็คือ ให้เราได้รู้กันนะครับเนาะ ครับแต่ว่าที่เลี้ยงมาเนี่ยนะครับก็ ใบกล้วยครับพี่น้อง ใบกล้วยเป็น อาหารที่เหมาะที่สุดนะครับ เกี่ยวกับให้ตั๊กแตนปาทังกานะครับ มีเท่าใดก็กินเบิดครับกินได้กินดีนะครับคือใบกล้วยนะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังแรงใจนะครับเนาะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ